พูดตรงนี้เลยว่า อย่าว่าแต่สีน้ำเงินเลย สีอื่นก็ก็ทำเหมือนกัน
ฮะ
รวมทั้ง ภาคประชาชนก็มีคนที่อยากจะทำแล้วก็ไปอ้างว่า ยอมเสียเงิน สองพันห้าร้อย บาท เพื่อที่จะเข้าไปเป็นผู้สมัครจะได้มีโอกาสในการไปเลือกคนอื่น เสร็จแล้วก็คือ พวกเราก็เลือกกันเองแล้วก็แล้วกัน มันก็พอกันเลย มันก็หัวด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าสีน้ำเงินเขาหัวเก่งกว่า สีน้ำเงินเขามีระบบการจัดการ ที่แยบยลกว่า และคุณต้น ถ้าเกิดคราวนี้ ล้มกระดานไปและมีการเลือกกันใหม่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตาม แต่กติกาเก่ายังอยู่ ไม่ใช่สีน้ำเงินเท่านั้นที่จะเก่งนะครับ สีแดงมันก็เซียนนะครับสีส้มมันก็เซียนนะครับ
ครับ ครับ
มันจะมีคนที่เข้ามาและใช้สไตล์เดียวกันหมด และที่ผ่านมามันก็ทำกันแทบทุกสี
ฮะ